นี่เราแวะมาเอาน้ำสัก2 ขวดนะครับ เอามา มานี่
เอาจานนั่งนะ
นู่นเด้ เครียดเครียด กูขี่ไปหมาย 7-8 กิโล แล้วกูขี่กลับมา โห เบ็ดหักเลยพี่น้อง มันมาแล้วคณะยุง ตอนนี้นักเดินทางหัวกรวยเนี่ยก็จะไปตกปลานะครับ ก็ นี่ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วอีกประมาณ10 นาที ก็ถือว่าออกเที่ยงไปถึงหมายก็อีกประมาณราว20 นาทีก็ประมาณเที่ยงครึ่งถึงหมายนะครับ นี่อุปกรณ์เก่าผม ดูบัลลังก์เนี่ยบัลลังก์อันนี้เหลือตัวสุดท้ายละ อันนี้ดูกระเป๋าเมื่อก่อนนี่ตกชิงหลิวดูกระเป๋าอุปกรณ์ผมนี่ โอ้กระเป๋า เนี่ยเป็นขยะหมดแล้วนะครับพวกอุปกรณ์ชิงหลิวผมเนี่ย โอ้ย เป็นขยะหมดแล้ว ไอ้บัลลังก์อะไร70-30ก็ ขายรับประทานไปแล้วนะครับ นี่เราแวะมาเอาน้ำสัก2 ขวดนะครับ ผ่านแสงแดดโอโซนอย่างดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปตกข้างในคลองนะครับ แวะเอาน้ำแป๊บหนึ่ง โอ้ วันนี้น้ำเยอะ เอามา
ไปนั่งดิ เบาดิ
มานี่
เอาจานนั่งไหน
นู่นเด้ เจ้าที่มาก็ต้องลุกให้แล้วเนาะ
นั่งนี่ก็ได้ เดี๋ยวผมไปนั่งนู่นก็ได้
ไม่เอา เออ ใครมันทักมาอีก ออกจากบ้านแม่ยังไม่พอครึ่งชั่วโมงเลยเว้ย โอ้ยเนาะ พอออกจากบ้านหน่อยปุ๊บเนี่ยเอาอีกแก นั่น ไอ้ตอนแม่งนั่งอยู่บ้านหมดวัน ไม่มีใครทักมา วู้ โอ้ย เดี๋ยว คือจะได้กลับวะ ลงเลยพี่ วู้ อ้าย เครียด เครียด กูขี่ไปหมาย 7-8 กิโล แล้วกูก็ขี่กลับมา ไม่มันช่าง เฮ้ย ใครเจออารมณ์แบบนี้นี่คงจะแบบ อ้าย แฟลชไดรฟ์อยู่ไหนเอ่ย อุตส่าห์เตรียมตัวไปตกปลาซะอย่างดีเฮีย <laughs> เฟลเลย แดกน้ำดีกว่า วู้ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ ใครทักมา เฮ้ย มีติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
แฝดสองมันธรรมดาเกินไป
ทุย
สวัสดีครับพี่น้องครับกินข้าวมื้อเที่ยงกันครับนี่ครับแกงต้ม อร่อยมากครับ
อ๋อ เออแบตหมดอีก
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ต้มจับฉ่ายครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องมื้อเที่ยง
สวัสดีครับพี่น้องอย่างเดียวเลย สวัสดีครับพี่น้อง พี่แอดพี่แอด
มีอะไรครับ
เฮ้ยนี่กี่โมงแล้ววะเนี่ย ไปตกปลาทันไหมเนี่ย บ่ายหนึ่งเกือบบ่ายสองละ เอ๊ะเครื่องนี้มันลง Dutch Race ไม่ได้เพราะอะไรวะ Restart required ไป Restart now
ครับกินข้าวกันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> เฮ้ย Restart ดิไปทอก อ่ะแค่นี้แหละ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะออกไปตกปลา วันนี้เราตกตุ้งติ้งนะครับ หรือน่าจะเป็นสายเบาสายสัมผัสนะครับเราก็ใช้นิ้ว นี่นะครับนิ้วเราสัมผัสแบบนี้ สัมผัสไว้แบบนี้นี่นะครับเห็นดึงแล้วนะครับนี่เห็นไหมติดอยู่ป่ะแต่อยู่ไหมอีกเรื่องนึงนะ อันนี้คือสาย Six Sense นะครับ ก็สนุกดีครับสายนี้ สนุกดีเหมือนกัน ก็ชุดที่ประกอบก็จะเป็นโอ้โห เบ็ดหักเลยพี่น้อง ดูดิ ไอ้เหี้ยเบ็ดหักเลยโอ้ เฟลเลย โอเคไม่เป็นไร เรามีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเราประกอบใส่เดี๋ยวเราอาจจะต้องมัดไว้เยอะๆมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวใส่ไปอีก อันนี้ก็คือสาย Six Sense สายสัมผัส เดี๋ยวอันนี้ยาวไป อีกตะขอหนึ่งมาใช้แล้วกัน เอา เดี๋ยววันนี้กลับไปก็จะไปประกอบมัดเอาไว้อีกสัก2เซตนะครับ อันนี้เป็นสาย Six Sense บางทีปลามันแบบ ปลาเวลาเราตีไปแล้วมันอาการมันไม่ออกเราจำเป็นจะต้องเล่นสายนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ก็อยู่นะ อันนี้ก็จะเล่นคันเดียวแล้วนะครับเก็บขึ้นมาหมดแล้วตอนแรกก็ตีตะกร้อเอาไว้ชิวๆนะครับแต่ว่า ดูแล้วปลามันตอดยึกๆแล้วมันก็ปล่อยยึกๆแล้วมันก็ปล่อยนะครับผมก็เลยต้อง จำเป็นต้องมาเล่นสาย แบบนี้นะครับ คืออันนี้กรณีที่ว่าแบบ มันยากแล้วจริงๆนะครับ โอ้ยอะไรเนี่ย ปลามันตอดกินกาอากาศ เดี๋ยว เคลียร์เบ็ดนี่ก่อน ปลามันอย่างนี้ก็สนุกนะครับแบบนี้เปลี่ยนเหยื่อทั้งวัน <laughs> แล้วก็ประเภทตกถ้าตกประเภทแบบนี้มันดีอย่างคือปั้นเหยื่อนิดเดียวแล้วก็ตก เปอร์เซ็นต์ได้ตัว แต่ก็จะเหนื่อยเรื่องของการ สับนิดนึงนะครับอันนี้มันต้องโยนทอยบ่อยๆคล้ายๆตกปลากดนะครับ อารมณ์คล้ายๆกันแต่ปลากดมันจะ กระตุกค่อนข้างแรงไปไหนแล้วเมื่อกี้ยังกินกลางอากาศอยู่เลยนะครับนี่เงียบละ อย่างนี้มี2กรณีนะก็คือ สายอาจจะพันกัน นะครับ เงียบเลย <laughs> โอ้ตะกี้กำลังจะได้อยู่แล้วเชียว นั่นนะเกาะเลยนะ ตีไปแล้วรู้สึกว่ามันเกาะอะไรเนี่ยแสดงว่าชัดแหละ นี่เห็นไหมสายมันพันกัน ถ้ามันโยนลงไปแล้วเงียบเนี่ยรู้ได้เลย เมื่อกี้โดนอะไรไม่รู้นะแต่เบ็ดหักเลยอ่ะ เดี๋ยวลองดูใหม่ เดี๋ยวลองดูใหม่ลองดูใหม่ โอ้อึ๊บ ขยับมานั่งนี่หน่อยโยนกลัวติดต้นไม้ นี่ นะครับ จับสายรอเลย พร้อมสับ นี่กินละเห็นไหมครับกินละ เมื่อกี้นะกินละ แต่มันกินแล้วมันปล่อยเร็วไปหน่อยเดี๋ยวรอมันกินแบบ ไอ้นี่กว่านี้ก่อนชัดเจนกว่านี้ก่อน อันนี้ นี่เห็นไหมเห็นสายไหมทุกคนเห็นไหม ไม่รู้โอ้มันไม่ได้จะเห็นหรอกนะ ปลาอะไรมันกินแบบนี้ สับยากมากแต่เมื่อกี้ก็คือเวลามีอาการแล้วสับเลยมันไม่ค่อยอยู่ต้องรอมันสักนิดนึง กินละเมียดละไมมาก มันตอกชุดเดียวแล้วหายเลยอ่ะสุดยอดจริงๆปลา ตอกชุดเดียวหายตอกชุดเดียวหายเลยอ่ะ ใส่ต้องเพิ่มสายหน้าอีกสักหน่อย สักทีสิ ทีสายนี้เราเล่นอยู่ตามบ่อนี่แหมชัดมากเลยนะเนี่ยแต่พอธรรมชาติแล้วมันตึกเดียวหายอย่างนี้มันก็ หลอนเหมือนกันนะเนี่ย มันตึกเบามากอ่ะมันตึก เนี่ยตึกอีกแล้วเห็นปะแม่งแค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ เนี่ยขนาดเราเอานิ้วแบบจับเอ็นไว้อย่างนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ยมันควรจะอยู่แต่หลุด ชัวร์ นั่นไงกูว่าหลุดจริงๆด้วยโหยควย แม่งเอ้ย เหี้ย สับปลาแม่งเอายากจริงเลย ปลาแม่งกินอยู่ทุกไม้นะปลาเนี่ย แต่เริ่มรู้เหลี่ยมแล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะมาตกแบบนี้เอาดีกว่า แต่เริ่มจะรู้เหลี่ยมวิธีการมันละแบบนี้น่าจะได้ง่ายกว่า แต่ว่ามัน เปอร์เซ็นต์ มันกินชัวร์ยากกว่าแต่เราชิงไหวชิงพริบเอา ตอนนี้ก็ 5:30 แล้วนะ 5:30 5 โมงเย็นละ ปลามันกินทุกไม้แต่ผมเอาตัวไม่ได้แค่นั้นเองแม่งอ่อนอีกแล้ววันนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยยิ่งตกยิ่งอ่อนโอ้โหเมื่อก่อนแม่ง หรือว่าเราลำพองไปเองหรือเปล่าวะคิดไปเองว่าตัวเองเก่งหรือเปล่าวะเนี่ย เหี้ยเอ้ย ทำไมตอนนี้ยิ่งตกยิ่งกากวะเนี่ย นี่เราจะเอาตัวมันไม่ได้จริงๆเหรอ นี่จะ6 โมงแล้วนะครับ อีก5 นาที6 โมงแล้ว เมื่อกี้ปลากินโอ้โหสับไม่ติดยัดคกรอบนี้ผมเลยใส่กระดิ่งไว้เลยดีกว่า ไม่เคยอยู่ค่ำขนาดนี้นะครับ ลองเช็คดูก่อนว่าถ้ามันแบบ ค่ำๆมืดๆแล้วปลามันกินนะบางทีอาจจะเอาเต็นท์มากางนอน พอดูแล้วเนี่ยเด็ดจริง โหเมื่อกี้แม่งคันจนแบบ กินแรงมากแล้วสับไม่ค่อยโดนอ่ะ อยู่ไม่ได้แล้วจ้า เก็บของก่อนโอ้ยมาแล้ว มันมาแล้วคณะยุง โอ้โห บึ้มบึ้มเลยจ้า ไปแล้วจ้า